สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีหยังเฮ็ด นั่งเล่นสงกสะแงก ตามภาษาคนเฒ่าล่ะวะ เด็กน้อยวัยรุ่น บ่วัยรุ่นแล้วล่ะ ก็อายุหลายเติบนี่แหละ ก็อยากลองเบิ่งกับการเฮ็ดคลิป ถ่ายคลิปไปจั่งซั้นนะ ก็ลองเบิ่งว่า เออ มันเป็นจั่งใด ก็อยากลองเบิ่ง ลองฝึกหัดเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพื่อมันสิดีขึ้น ก็อาจสิแบบเว้าบ่เก่ง แต่ก็ต้องเฮ็ด ก็อยากเฮ็ด เพราะในช่องก็มีคนติดตามจากน้อยๆ เฮาก็ต้องเริ่มต้นอะนะ ถ้าเฮาบ่เริ่มต้น เฮาก็เฮ็ดบ่เป็นดอก <coughs> บัดนี้ ก็เว้าได้สอง ผมชื่อในนามเด็กบ้านนอกดีกว่า เพราะว่าชีวิตคือการเดินทางอะนะครับ ก็ถ่ายคลิปมาไว้ อยากเบิ่งในคลิปในช่องเจ้าของว่า เออ มันเป็นจั่งใด ชีวิตมันเป็นจั่งใดกับการเฮ็ดเวียก อาจสิมีคลิปที่สิลงก็อาจสิมีการเฮ็ดเวียกแหน่ มีหยังแหน่ แล้วแต่ แต่ส่วนใหญ่ก็อาจสิบ่ลงการเฮ็ดเวียกหลาย เพราะว่าเฮาก็บ่สามารถสิเปิดเผยสถานที่ได้ เพราะว่าบางทีบางคลิปบางตอนก็อาจสิลงได้ แต่บางทีก็ลงบ่ได้ แต่เฮาก็พยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆ จุดประสงค์ของการเฮ็ดคลิปก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ จนกว่า จุดประสงค์ของคลิปคือเฮ็ดแบบเป็นการชีวิตที่เฮาแบบเฮ็ดเวียกมา การเดินทางชีวิตเฮาว่าไปในทางใด ก็ได้ฮู้ว่า เออ นี่แหละ เด็กบ้านนอกคนหนึ่งนี่แหละ ได้เฮ็ดคลิปไว้ให้เบิ่ง ให้ลูกให้หลานเบิ่งไว้จั่งซี้นะ เฮาก็อยากว่ามันสิเป็นแนวใด <coughs> เดี๋ยวหลังจากลงคลิปนี้ในช่องของตัวเองก็อาจสิมีคลิปที่มันหลากหลายขึ้นกว่านี้ แต่ว่าก็ค่อยๆเฮ็ดไป เพราะว่าเฮาก็บ่สามารถสิแบบอัดคลิปได้ตลอดเวลา แต่ว่าก็พยายามสิเฮ็ดให้มันแบบดีที่สุด อาจสิตัดต่อบ่ทันเก่งก็ต้องปรับปรุงต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าก็เป็นน้องใหม่ในวงการ ก็หัดเล่นไปซั่น เฮ็ดไปเรื่อยๆ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ ให้มันแบบเฮ็ดเวียกแล้วมันก็มีเวลาว่างแหน่ก็เอามาเฮ็ดให้มันเต็มที่กับชีวิตแหน่จักหน่อย ให้มันมีความสุขกับการแบบเบิ่งคลิปเจ้าของว่า เออ เฮาก็เคยเฮ็ดคลิปมาก่อนว่าจั่งซี้นะ ก็ก่อนสิจบคลิปนี้ก็ขอฝากติดตาม ฝากกดแชร์ให้นำเด้อ เพราะว่าอาจสิเป็นน้องใหม่ในวงการ กำลังสิเริ่มเฮ็ดคลิปแบบจริงจัง ในช่องของตัวเองก็กำลังหัดเริ่มต้น แต่ก็ลงมีคลิปให้เบิ่งอยู่แหละอยู่บ้างแหละแต่ว่าก็อาจสิบ่ยาวแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มหัดลง เฮ็ดไปเรื่อยๆ หลังจาก คลิปนี้จบลงไปก็ ขอขอบคุณที่คนที่มาเบิ่งให้ ฝากกดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ สวัสดี